โอ้ map สวยมากเลยพวกเราตอนนี้เราอยู่ใน map Frosty Mountain นะครับ เป็น story นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีครูบอดี้แล้วก็แกรนนี่อ้าว แกรนนี่ไปไหน ทำไมมีเพื่อนเราชื่อแจ็คมาตรงนี้อ่ะ นี่แจ็คเห็นแกรนนี่ไหมครูบอดี้แกรนนี่ไปไหนอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าอยู่แถวๆนี้ไหนไปดูซิ แกรนนี่ไปไหนเนี่ย พวกเราคิดถึง นี่กลายเป็นรูปปั้นนี้ไปแล้วเหรอ snowman เหรอ ไม่น่าจะใช่แกรนนี่อะนะ เดี๋ยวลองถามคนแถวนี้ดู เฮ้นาย เจอแกรนนี่ไหม ไม่มีนะครับ แกรนนี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่เขาไม่หนาวกันเหรอเนี่ย มาเล่นด่านนี้กันเนี่ย โอ้ แกรนนี่ <laughs> ว่าทำอะไรตรงนี้เนี่ย แกรนนี่หนาวแล้วครับ อยู่ในเต็นท์โอเค แสดงว่าน่าจะหนาวจริงๆ มาพวกเราไปเริ่มเล่น story กันเลยดีกว่ามา เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ free cable car ปะนั่งกันตรึง เข้ามาแล้ว คุณยายเข้ามาแล้วนะครับครูบอดี้ก็มาแล้วโอ้เยอะมากๆเลยตานี้ ไปแล้วดาดานดึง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  ไปไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ว้าว อลังการสุดๆไปเลยพวกเราดูสิ ฉันชื่อโทรินะ จะเป็นไกด์นำทางให้ทุกคนวันนี้เอง จะได้ปีนเขาแล้วพวกเรา ที่นี่เนี่ยเป็นค่ายหลักของเรานะ แต่เราไม่ได้ค้างกันที่นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะมีทำไมเนี่ยค่ายนี้ฉันนอนนี่ดีกว่า เป้าหมายเราคือไปให้ถึงยอดเขา ไม่ไปได้มะพวกนายไปกันได้มะมันอาจจะใช้เวลาหลายวันน่ะครูบอดีไปเองได้ไหม <laughs> เราไม่ไปแล้วทำไมมีครูบอดีสองคนเนี่ยโอ้แกรนนี่เราต้องเตรียมอะไรเนี่ยฮะ ขอให้คนไปหยิบโคมไฟไปด้วยคนนึงอ่ะ โคมไฟนี่เหรอ อันเนี้ยนะจึ๊บได้มาแล้วเราได้โคมไฟแล้วต่อไปเป็นกระติกน้ำ กระติกน้ำกระติกน้ำ กระติกน้ำแกรนนี่ มีคนหยิบกระติกน้ำไหม หากระติกน้ำเร็วพวกเรา อยู่ไหนอ่ะอยู่รอบอ๋อนี่ไงเจอแล้วกระติกน้ำตรงนี้โอเค เอาล่ะตามฉันมาที่จุดพักหนึ่งด้านบนได้เลย ปะ ตามโทรี่ไปนะครับพวกเราตามเร็วแกรนนี่คูบอดีขึ้นไปบนที่ภูเขานะครับโว้วมันสูงมากๆเลย ชึบชึบขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวมันใกล้นิดเดียวเอง <laughs> ตรงนี้จะเป็นที่เราจะค้างคืนกันนะก็ไม่ได้ไกลมากนะพวกเราดูความสูงเนี่ยเห็นมา เป็นไงทุกคนระวังด้วยนะบางทีอาจจะมีหิมะถล่มได้เอา มีหิมะถล่มเหรอ ไปละเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้นี่พายุหิมะ หนักมากเลยนะเข้าไปเร็วพวกเรา <laughs> เข้ามาเร็วเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะครับไม่บอกใครอยู่กับคุณยายนะครับ โอ้ไม่ โทริ โดนพายุโดนก้อนอะไรไม่รู้ซัดลงไปแล้วคุณยายแกรนนี่บอกว่าพายุกำลังหนักขึ้นเราต้องหาที่หลบก่อนเดี๋ยวนะ
Oh my God!
หลบก่อนก็ได้เอาพังแล้ว <laughs> ฉันเห็นถ้ำตอนเราขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวนะถ้ำอยู่ตรงไหนอ๋อข้างบนนะครับตรงนู้น พวกเรารอดกันแล้ว พายุมันปิดทางเข้าถ้ำไปแล้วด้วยอ่ะแกรนนี่บอกนะครับเราลองไปตามทางกันเผื่อจะเจอทางออกนะนี่ทางออกนะครับน่าจะมีปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเลยกระโดดโอ้เกือบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บไปตามทางนะครับโอ้ไม่ ต้องเสีย Robux นะครับ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ยโดนแช่แข็งนะครับเอ้ยเดี๋ยวมีคนโดนแช่แข็งพวกเรา no what happened เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนพวกนี้ แข็งไปแล้วแกนี่บอกว่าเอาคบเพลิงใช้ละลายน้ำแข็งได้เหรอไหนจริงปะ เนี่ยเหรอ ละลายน้ำแข็ง ไหนอะเอาไฟตรงนี้ อ๋อนี่ไงละลายแล้วเรียบร้อย โอ้โหเก่งกันมากๆพวกเรา เรากำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกันว่าทำไมทุกอย่างแข็งไปหมดแล้วก็ อย่างสุดท้ายที่จำได้คือมีตัวประหลาดโผล่มาแช่แข็งทั้งค่ายเลยพวกเธอไปช่วยหน่อยได้ไหมเราต้องไปช่วยนะครับตอนนี้ คิดดีแล้วเหรอ นี่เรากำลังจะไปสู้กับปีศาจน้ำแข็งเลยนะเราจะควรไปสู้ดีไหม yes แล้วกันตอบ เราควรไปสู้นะครับพวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะไปจัดการกับปีศาจน้ำแข็งฉันว่าคงไม่ยากเท่าไหร่อ่ะพวกเรามีไฟทำไมของเราไม่มีอ่ะอ๋อต้องกดจุดก่อน <laughs> โอ้โหลืมจุดโอ้ ตอนแรกนี่หาไม่เจอเลยว่าเอาไฟมาจากไหน อ่ะเข้าถ้ำตรงนี้นะครับแกรนนี่บอกนะครับว่า
เงี้ยที่นี่น่ากลัวจังเลย
นี่แกรนนี่อย่าไปกลัวเลย หวังว่าโทริจะไม่เป็นไรนะ พวกเราสามารถใช้รถเข็นเพื่อลงไปอย่างรวดเร็วได้ รถเข็นไหนอะนี่หรอ ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนอะอันนี้เหรอ เอาลงไปแล้ว เดี๋ยว เร็วลงมาเร็วพวกเราโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากโอ้มีลาวาด้วยตรงนี้ เจอลงมาแล้วเรียบร้อยลงไปเร็วพวกนาย ลงมาแล้วครูบอดี้แกรนนี่ หมีก็ลงมานะครับ แจ็คลงมาแล้วโอเคแล้วแกรนนี่อ่ะ แกรนนี่ไม่นะแกรนนี่คุณยายเพื่อนยากลงมาหรือยังเร็วนั่งรถเข็นมาเร็ว no อย่าบอกนะว่าไม่ทันการ แย่แล้ว25วิแล้ว 4 23ครูบอดี้เอาไงดีเนี่ย จะทิ้งแกรนนี่ไว้ที่นี่เหรอ 9 คุณยาย โอ้โห คุณยายมาทันพอดีเลย <laughs> อะไรเนี่ยคุณยาย เกือบไปแล้วนะครับ โอเค พวกเรารอดกันครบนะครับตอนนี้ คุณครูทำอะไรเนี่ย เหมืองมันลึกมากๆ คุณครูบอกนะครับตอนนี้ ปะ เราตามแกรนนี่ไปเร็ว อ๋อ นี่ไงโทริ ถูกแช่ไว้นี่ อ่ะ เอาไฟเผาเร็ว ลนเร็ว จึ๊บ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  เรียบร้อย โอเค ละลายแล้วน้ำแข็ง พวกเธอช่วยฉันไว้ ขอบคุณมากนะ แล้วเอาไฟไปจี้น้ำเขาไหม <laughs> เอาฉันหลบพายุหิมะมาได้อ่ะ ฉันเจอถ้ำน้ำแข็งที่นี่ มีใจกลางที่สามารถแช่แข็งทุกอย่างได้ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นปีศาจ พวกเราต้องทำลายมันก่อนที่มันจะแช่ทุกอย่างนะ อันนี้เหรอ จึ๊บจึ๊บ เราต้องเข้าไปนะครับข้างใน มันจะมีเพดานที่กำลังละลายอยู่ตรงนั้น บางทีมันอาจจะมีลาวาอยู่ข้างบน ต้องมีคนปีนขึ้นไปแล้วจุด TNT โอ้ ว้าว เอาแล้วภารกิจ ใครจะไปจุด TNT เนี่ยปะพวกเรา จุดระเบิดเหรอข้างบน ตรงนี้ เฮ้ย เลือดลด ละลายตรงนี้ ละลาย ปีนขึ้นไปเหรอ ปีนยังไงอะ เดี๋ยวนะ มันต้องหาทางปีน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวฉันปีนเอง จึ๊บจึ๊บขึ้นไป TNT ตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ จุด อ้าว ไม่จุดอ่ะ ปุ๊บ เรียบร้อย น่าจะพอใจแล้ว วุ๊บ พอใช้ได้ ปุ๊บ มาแล้ว ลาวา ลงมา จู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 ละลายลงมา เอาแล้ว วุบ แกนน้ำแข็งสร้างปีศาจออกมา ไหนอะปีศาจ อ๋อ นี่ไงปีศาจ no หนีเร็ว โอ้ พวกเรา เราต้องทำอะไรอะเก็บอะไรหรือเปล่า เก็บอันนี้เหรอ แกรนนี่ระวัง โอ้ไม่ปีศาจ เดี๋ยวทำไงอะตรงนี้เหรอ บ่อนี้ป่ะ มาสิ มาสิ รอมันมาตรงบ่อเร็วพวกเรา ตายซะ ตายซะ รอมันลงบ่อนะครับ มาสิ มันไม่ลงบ่ออะ ลงมา อ้าตาย เสียตังค์ก่อนนะครับ ให้กับเซิร์ฟเวอร์ดี <laughs> โอเค ลงมายัง มันไม่ตายนะครับตอนนี้ มันต้องหาวิธีจัดการนะครับ ถ้าเราเอามันไปใส่บ่อลาวา มันอาจจะตายก็ได้ อ๋อ บ่อลาวาเหรอ เนี่ยเหรอ เนี่ยนะ บ่อลาวาเนี่ยเหรอ แล้วจะลงไปยังไงเนี่ย อ๋อ เราต้องไปตรงกลางใช่ไหม นี่ไงมันตายแล้ว เรียบร้อย โน่แจ็คเลือดน้อยแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวหาทางออก ออกไงอะ นี่หรอ ขึ้นไปเร็ว พวกเรา ทางนี้นี่ แจ็คแกรนนี่ ตามมาเร็ว โอ้โห ลาวา ไปไงอะ ข้างล่างเหรอ ลงข้างล่าง อึ๊บ ชึบ ด่าน obby อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ชึบ นี่ กระโดดข้าม เชือกปีน ปีนขึ้น ปีนขึ้นได้ไหม มันปีนไม่ได้ โอเค กระโดดขึ้นมา เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยจะ อ่ะ เกาะได้อยู่ เย้ พวกเรารอดกันแล้ว โอ้โห ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ ฉันคงติดอยู่ในนั้นอีกนานเลยถ้าเธอไม่ช่วยเนี่ย จะเลือกไปต่อที่ยอดเขาไหมเหรอ เลือกไปต่อแล้วกัน yes ปะ โอเค เราเกือบถึงแล้วนะ เร็วเข้า ขึ้นไปข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะ นี่บันไดตรงนี้นะครับ จึ๊บ จึ๊บ ปีนขึ้นไป วืบ ปึ๊บ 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 ขึ้นมาแล้ว นี่ เป็น ไง
Oh my God.
มีธงด้วยข้างบน ว้าว พวกเราทำได้ ดูสิ โอ้ ต่อตอร์ปิโดทำไมตาไปรวมกันตรงนั้น ว้าว โอ้โห นี่เหล่าผู้คนที่เราช่วยไว้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนต่างว้าวกันใหญ่เลย โอ้โห จบแบบ happy ending หรือเปล่า โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับต่อตอร์ปิโดและแกรนนี่ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Frosty Mountain นะครับ